สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ สุผู้สุคนนะครับ อีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ โอ้สะเอะ <laughs> พี่น้อง นะสวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ สุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ มาพบนะครับ มาพบมาพ้อนะครับ กับบ่าวโต้งอีสานพาเที่ยวอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ พี่น้องครับ นะ มื้อนี้เดี๋ยวจะ พาพี่น้องชมถนนใหม่นะครับ เส้นทาง สวนส้มนะครับสวนส้ม เดี๋ยว ไปรับชมกันเลยนะครับ พี่น้องครับไปครับ นะครับพี่น้องครับนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับของ ถนนเส้นใหม่นะครับ อู้คือเสือ กรมทางหลวงชนบทของจังหวัดสมุทรสาครนะครับเพิ่น ได้มานะครับ ปรับปรุงแก้ไขนะครับเส้นทาง ถนนสวนส้มนะครับพี่น้องครับโอ้ยเสือพี่น้องครับ สังเกตจาก เส้นนะครับเส้น สีนะครับพี่น้องครับตอนนี้ จุดเริ่มต้นนะครับถนนเส้นนี้ก็คือ เวลาจากปากทางสวนส้มนะครับแต่ว่า มาถึงจุดนี้ก็คือ ตอนที่เริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นของโครงการนะครับ ก่อสร้างถนนเส้นทาง สวนส้มนะครับพี่น้องครับ เส้น สีนะครับก็จะ ไม่นะครับสีสดใสนะครับพี่น้องครับนะเส้นนี้ก็จะมุ่งหน้าไปสู่หลาย ทิศทางนะครับนะออกกระทุ่มแบนนะครับออกนครปฐมแล้วก็ออก บ้านแพ้วได้นะครับพี่น้องครับ โครงการก่อสร้างถนนเส้นนี้นะครับก็ยาวไปถึงนะครับ ยังบ่ถึงสี่แยกนะครับพี่น้องครับ ยังบ่ถึงสี่แยกสวนส้มแต่ว่าไปถึง เลยหน้าโรงถ่านหินไปนะครับ เพิ่งสร้างเสร็จไปบ่ กี่อาทิตย์นี่เองนะครับ เพิ่งตีเส้นตี สีเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้อง สองชั้นเลยนะครับ ผมก็เที่ยวอยู่เส้นนี้ทุกมื้อนะครับพี่น้องครับ เสริมขึ้นมาเป็นสองชั้นนะครับจากชั้นเดียวนะครับ เสริมความหนาขึ้นมาเป็นสองชั้นเลยนะครับถนนเส้นนี้พี่น้องครับ นี่นะครับ ผมก็ว่าสิ บันทึกคลิปนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมกัน แล้วโดนแล้วละนะครับ มื้อนี้ก็เพิ่งมีโอกาสนะครับพี่น้อง มื้อนี้สิเข้ากระทุ่มแบนนะครับ ถือว่าก็โอเคนะครับ โอ้ หนาแฮงนะ หนาแฮงนะครับพี่น้องครับ บ่ต้องใช้รถยนต์แล่นดอกนะ มอไซค์แล่นก็รู้เรื่องเลย ครับ ถือว่าหนาแฮงถนนเส้นนี้นะครับ เสริมความหนาสองชั้นนะครับ ลาดไปชั้นหนึ่งแล้วนะครับ ก็ลาดอีกทับอีก ชั้นที่สองนะครับพี่น้อง สวนส้มพระราม2นะครับ เส้นนี้ผมก็จำชื่อมาได้แล้วนะครับ ว่าถนนหมายเลข ที่เท่าใดนะครับ น่าจะนะครับพี่น้องครับ น่าจะ 40 นะครับ 11 หรือ 19 นี่แหละ ผมก็จำบ่ได้เนาะ พี่น้องมากอะ จำตามหลักกิโลเอานะครับพี่น้องครับ ขี่คู่มื้อก็ยังจำบ่ได้เลย จำแต่ว่าสวนส้มพระราม2นะครับ นะ จุดตัดสวนส้มก็คือสี่แยกนะครับพี่น้อง สี่แยกออก คลองตันนะครับ ออกวัดคลองตัน ออก บ้านแพ้ว ออกกระทุ่มแบนนะครับนะ คือจุดสิ้นสุดของ ถนนสวนส้มพระรามที่2นะครับ ออกได้หลายทางนะครับพี่น้อง ขี่มอไซค์มาพี่น้องเอ้ย นะครับ ช่วงที่เขาเฮ็ดถนนอยู่ โอ้ย ยางมะตอยนะครับ ยางมะตอยนะ ยางมะตอยนั่นล่ะนะครับ ติดเต็มกระบังลมอยู่นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้จักสิ หาวิธีใดนะครับ เช็ดออกล้างออกนะ ก็ปล่อยให้มันไปออกเองหรือเปล่าก็บ่รู้นะครับ ที่รถตีไฟเลี้ยวอยู่นี่เขาจะออก เส้นนี้ทะลุออกพุ้นนี่คือกันนะครับพี่น้อง ออกพุ้นละ ออกกระทุ่มแบนคือกันนะครับ เส้นพุทธมณฑลสมุทรสาครนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ นี่ก็คือมาอัปเดตให้ พี่น้องได้รับชมกันนะครับ คือดีกว่าเก่าแล้วนะครับ สองชั้นเลยนะครับทุกคน หลังจากห่างหายไปเป็นเดือนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ลงช่อง YouTube ให้พี่น้องได้รับชมกัน คลิปยาว นักตกปลาเด้อเนี่ย จะ 4 โมงแล้วนะเนี่ย ไปหาซื้อของนะครับพี่น้อง ซื้อของฝากไป เด็กๆอยู่ที่บ้านนะครับทุกคน โอ้ยสะดวกสบายแฮงเด้อพี่น้องเด้อเส้นนี้นะครับ ขนาดบ่เฮ็ดใหม่ก็ขี่ดีอยู่แล้วนะครับถนนก็ดีอยู่แล้วนะครับ ผมก็บ่รู้ว่าเขาเป็นหยังเขาคือเฮ็ดใหม่นะครับมันน่าจะ ถนนน่าจะครบ รอบหรือว่าเสื่อมสภาพตามรอบนะครับเขาก็ เลยเฮ็ดใหม่นะครับ ถนนมันก็ดีอยู่นั่นล่ะนะครับแต่กี้ ดีแฮงนั่นล่ะบ่แม่นดีอยู่นะครับดีแบบสุดยอดเลยล่ะนะครับ ผมเที่ยวอยู่นี่มาเป็น10ปีแล้วนะพี่น้องครับ นะเกือบ10ปีอีหลีแหละ นะผมจะลาดออกเส้นนี้นะครับขางลงถ่านหินเนี่ย แยกขวามือเนี่ย นี่นะครับจุดสิ้นสุดการก่อสร้างนะครับทุกคน นี่ปุ๊บมันก็จะตกปุ๊บนี่นะครับเนี่ยตรงป้ายนี้พอดีเลยนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเขตคนละเขตกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับนะอาจจะเป็นเขต บ้านแพ้วหรือว่าเขต กระทุ่มแบนผมก็ไม่รู้นะครับมันก็สิ้นสุดอยู่กันแค่นั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นงบประมาณของ ทางหลวงนะครับทางหลวงชนบทนะครับทางหลวงชนบทนี่มัน เกี่ยวของกับสำนักงานใดผมก็ไม่รู้กันนะครับแต่ว่ามันสิ้นสุดนี่นะครับถนนเส้นเก่าเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็บ่ได้คู่ค้าอีหยังเด้นะครับแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดใหม่เนาะมันน่าจะครบรอบมันนะพี่น้อง มันน่าจะครบรอบมัน อาจจะเสื่อมโทรม ตามสภาพที่เขาประเมินนะครับแต่ว่าถนนมันก็ดีอยู่นั่นแหละ นี่นะครับพี่น้องจุดสิ้นสุดของถนนสวนส้มพระราม2ก็คือสี่แยกตรงนี้นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะออกบ้านแพ้วนะถ้าตรงขึ้นไปก็จะออกพุ่นละทะลุออกนครปฐมละ เลี้ยวขวาก็ ออกกระทุ่มแบนนะครับทุกคน อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครนะผมก็จะเลี้ยวขวานะครับ รู้สึกว่ารถเยอะมากเลยวันนี้ รถหลายแห้งดีนะครับ ไฟแดงเขาก็บ่ได้ กำหนดเด้ มันเป็น จังไดล่ะมื้อนี้เนาะมื้อวันหยุดเนาะ เบิ่งซ้ายเบิ่งขวาเอาพี่น้องนะ ไม่มีนะครับมีสี่แยกไฟแดงอยู่แต่ว่าเขาฟรีแลนซ์นะมื้อนี้ บ่ได้มากดไฟแดงไฟเขียวให้ นี่นะครับเส้นนี้นะครับจะมุ่งหน้าสู่ อำเภอกระทุ่มแบน นะพี่น้องครับนะ มื้อนี้ มื้อกี้นะครับ บ่แม่นมื้อนี้ โอ้ย ลิ้นพันกันพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้ก็พาพี่น้องชมนะครับ การก่อสร้างถนนใหม่นะครับ เพิ่งเสร็จไปนะครับ เส้นทางสวนส้มพระราม2นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าโอเค เรียบร้อยนะครับ นี่เส้นขีดสีตีเส้นเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ บ่ได้พ้อกันเป็นเดือนนะเฮาพี่น้องเนาะ ผมเข้าไปเบิ่งในคลิป โอ้ เดือนหนึ่งว่าซั่น ในคลิปที่แล้วเนาะ ผมก็จักสิไปทางไหนเนาะ ผมบ่ได้ออกไปเที่ยวนะครับ ช่วงนี้ผมเฮ็ดงานอย่างเดียวพี่น้อง อีกบ่กี่เดือนก็ได้กลับไปอีสานบ้านเฮา ไปหาพ่อหาแม่หาลูกหาเต้าแล้วนะครับพี่น้องนะ คือว่านะ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กะจังใดก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง จังใดก็อย่าฟ้าวกดยกเลิกนะครับ ติดตามกันเด้อนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะ ก็จะมีคลิปลงให้พี่น้องได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับพี่น้องครับเนาะ สำหรับบ่าวโต้งอีสานพาเที่ยวนะครับ วันนี้อาจจะนะ คือผมว่าสิเปลี่ยนชื่อเฟซบุ๊กนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อช่องยูทูบนะครับ ให้มันเป็นจังไดล่ะ อินเตอร์ขึ้นกว่านี้นะครับพี่น้องครับนะ จังไดก็อย่าลืมติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คลิปนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ